จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ ขบวนการฟันน้ำนมที่น่ารักทุกๆคน พี่เอมดีใจจังเลยค่ะ ที่ได้เจอกับน้องๆ แล้วน้องๆล่ะคะ ดีใจที่ได้เจอกับพี่เอมหรือเปล่า ไหนดูซิ ว้าว ดีใจเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยค่ะ ตอนนี้ได้เวลามาเล่นๆ สนุกๆ กับพี่เอมแล้วค่ะ ครั้งก่อนพวกเราได้ฝึก ตัดกันใช่ไหมคะ ส่วนครั้งนี้พี่เอมจะชวนน้องๆ มาทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับการ ตัดแต่ง่ายกว่ามาก แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างกรรไกรด้วย คิดออกหรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พวกเราจะใช้มือ ฉีก ให้เป็นรูปร่างแทนกรรไกรค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่า ดินสอวิเศษ พี่เอ็มจะใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์ที่อ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กระดาษที่เราจะเอากระดาษหนังสือพิมพ์แปะลงไป สีน้ำค่ะ น้องๆเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมพู่กันค่ะ กาว สุดท้ายแล้วนะคะ ปากกาเมจิกค่ะ มีอุปกรณ์พร้อมแล้ว แล้วน้องๆล่ะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เอมจะให้น้องๆไปเตรียมอุปกรณ์ และระหว่างนั้นพี่เอมจะไปเต้นเต้นสนุกสนุกกับว่องไวและแหลมคมค่ะ ในเพลง นกฮูกตาโต นกฮูกตาโตไม่เคยโมโหโกรธา นกฮูกบอกว่า นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งดีกว่าเป็นบ้าเป็นบอ นิ่งไว้ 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 น้องๆทุกคนคงเตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย เริ่มจาก ผสมสีน้ำค่ะ เริ่มจากสีเขียวเลย บีบสี แล้วก็ผสมน้ำ สีถัดไปค่ะ สีเหลือง ผสมน้ำเหมือนกัน สีสุดท้าย สีแดงค่ะ ผสมน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาระบายสีลงบนกระดาษหนังสือพิมพ์เลยค่ะ ระบายสีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้แห้งแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาระบายสีเหลืองต่อเลยค่ะ ระบายสีเหลืองเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาระบายสีเขียวกัน ระบายให้เต็มแผ่นเลยนะคะ ระบายสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็รอให้สีแห้งก่อนนะคะ ระหว่างที่รอพี่เอมขอตัวไปเต้นเต้นสนุกสนุกกับขบวนการฟันน้ำนมก่อนนะคะ นกฮูกตาโตไม่เคยโมโหโกรธา นกฮูกบอกว่า นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งดีกว่าเป็นบ้าเป็นบอ นิ่งไนิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ ไหนลองดูหน่อยสิว่าสีแห้งหรือยัง สีแห้งแล้วค่ะ อย่างนี้พวกเรามาเริ่ม ฉีกกันเลยค่ะ พี่เอ็มอยากจะฉีกเป็นคุณนกฮูก น้องๆช่วยพี่เอ็มคิดหน่อยสิคะว่าจะฉีกเป็นรูปทรงอะไรดี เป็นทรงกลมใช่ไหมคะ ดีค่ะแต่พี่เอ็มว่าทรงกลมมันธรรมดาเกินไปเรามาฉีกอย่างนี้เลยดีกว่า แล้วก็ฉีกลงมาเล็กๆนิดนึง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉีกขึ้นมา ฉีกลงมาเรื่อยๆ จนได้รูปร่างแบบนี้ค่ะ ฉีกหลายๆตัวเลยนะคะ น้องๆจะฉีกเป็นทรงกลมบ้างก็ได้นะคะ คุณนกฮูกสีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้พี่เอ็มอยากได้ต้นไม้ให้คุณนกฮูกทั้งหลายอยู่ น้องๆช่วยพี่เอ็มคิดหน่อยสิคะว่าพี่เอ็มจะฉีก กระดาษสีเขียวเป็นต้นไม้รูปทรงอะไรดี แล้วก็แปะ ต้นไม้ลงไปเลยค่ะ แปะต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาแปะคุณนกฮูกกันต่อเลยค่ะ แปะนกฮูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ มาเติมหน้าตาให้คุณนกฮูกกันดีกว่าค่ะ น้องๆสามารถออกแบบหน้าตาให้คุณนกฮูกได้ตามใจชอบเลยนะคะ น้องๆคนไหนมีไอเดียออกแบบหน้าตาคุณนกฮูกที่น่าสนใจก็ส่งมาให้พี่เอมและขบวนการฟันน้ำนมชมกันด้วยนะคะ วันนี้พี่เอมต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ